กระบะที่ว่าเยอะวันนี้ที่ทีอาคาของเรามีให้เลือกมากกว่า 500 คัน เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็แล้วแต่ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะนี่เลย สวัสดีค่ะ พบกับน้องเอทีอาคานะจ๊ะ เราอยู่ที่ทีอาคาเสรีไทย 73 และ 46 วันนี้เรามีถึง 2 สาขา และที่สำคัญเราเป็นผู้ประกอบการใหญ่นะคะลูกค้าคะทำมามากกว่า 20 ปี เพราะฉะนั้นเรื่องรถมือ 2 ต้องไว้วางใจที่ทีอาคาของเรา วันนี้น้องเอมากับรถกระบะกระบะกระบะ หลากหลายคันและหลากหลายรุ่น หลากหลายแบรนด์ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ามีออปชั่นรถดีๆผ่อนเบาๆ ไมล์น้อยๆ จากทีอาคากันเลยมาเริ่มคันแรกกันเลยด้วย Toyota r e v o คันนี้เลย กระจังหน้าใหม่หน้าใหม่สีเดิมๆปีใหม่ๆ ต้องคันนี้ลูกค้าขาที่สำคัญลูกค้าขาตอนนี้นะคะ กระบะของเรามีให้เลือกเยอะแยะมากมาย นี่แค่คันแรกนะจ๊ะ มาดูคันที่ 2 กันเลยลูกค้าขานี่จ้ามาด้วยโทนสีดำดุดันตระกูลนิสสันอีกตระกูลหนึ่งเช่นกันลูกค้าขาคันนี้ก็โฉมใหม่เหมือนกันนะคะ เป็นแบบ King Cab เท่านั้นเอง และสีบางเดิม ปีใหม่ๆ ไมล์น้อยๆ เช่นกัน มาดูคันที่ 3 กันลูกค้าขาคันนี้เลย นี่เลยมาด้วยฟอร์ดเขาเรียกว่า Ford Ranger นั่นเองเขาเรียกว่าแข็งแรงไม่เกรงใจใคร และที่สำคัญปีใหม่ๆ ไมล์น้อยๆ กระจังหน้าสวยๆ แบบนี้ ต้องที่ทีอาคาของเราเลย มาดูคันต่อไปลูกค้าขาคันที่ 4 ของเราเป็นยังไง MG น้องใหม่ป้ายแดงแบบนี้ลูกค้าขาตอนนี้การันตีได้เลยว่าโฉมแบบนี้เป็นโฉมปัจจุบัน และไมล์น้อยๆ ปีใหม่ๆ ต้อง MG เลยจ้า อาลาฮะมาคันต่อไปลูกค้าขาคันนี้เลยอีซูซุโอ้โหบอกเลยว่าท้องตลาดถ้าไม่มีไม่ได้แล้วตระกูลนี้ลูกค้าขาใครๆก็ใช้กันโฉมใหม่ล่าสุดบอกเลยว่าปีใหม่มากๆใหม่ก็โคตรน้อยสุดๆต้องมาดูบอกเลยว่าตั้งแต่น้องเอพาเดินดูมานะคะไม่ว่าจะแบรนด์ไหนแบรนด์ไหนก็แล้วแต่วันนี้เราเริ่มต้นผ่อนเพียง 5,900 บาทเท่านั้นเองและได้เป็นปีใหม่ๆใหม่น้อยๆลูกค้าขาเดิมๆแบบนี้ต้องที่ทีอาคาของเราเรามีรถให้เลือกมากกว่า 500 คันที่สำคัญกระบะของเราตอนนี้นะคะผ่อนสบายๆเริ่มต้นนะลูกค้าขาดอกเบี้ย 2.59 เท่านั้นเอง ใครสนใจวันนี้จองออนไลน์ หรือจองง่ายๆเพียง 199 บาท คันไหนก็ได้ รีบจับรีบจองวันนี้โปรโมชั่นดีๆ เรามีให้ลูกค้าได้เลือกอีกเยอะแยะมากมาย วันนี้น้องเอนะคะ มีโปรโมชั่นดีๆ ทั้งฟรีดาวน์โอ้โห และด้านล่างลูกค้าคะมีเบอร์บอกไว้ ถ้าติดต่อสนใจให้ติดต่อที่ทีอาคาของเราได้เลยจ้า และถ้าลูกค้าท่านใดสนใจ น้องเอย้ำอีกทีลูกค้าคะเบอร์ด้านล่างนี้นะคะลูกค้าสามารถติดต่อได้ตลอด 24 ชั่วโมง และวันนี้น้องเอนะคะ ขอตัวลาไปก่อนกับกระบะกระบะกระบะของทีอาคานั่นเอง สวัสดีค่ะ